เจ้านายครับ
ว่าไง
ผมว่าลูกค้าโต๊ะนั้นแปลกๆนะครับเขาถามผมว่าอาหารจานเท่าไหร่ผมว่าตอบเขาไปว่าจานละ60เขาบอกว่าเขาไม่จ่ายแถมยังไม่พอ
คนสมัยนี้นี่มันยังไงกัน ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจัดการเอง นายไปทำงานต่อเถอะ
ได้ครับ
คุณคะ ข้าวร้านฉันเนี่ย จานละ60 บาทตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ ไม่ทราบว่าคุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ก็มันเป็นราคาที่คุณต้องการ ไม่ใช่ราคาที่ฉันต้องการสักหน่อย
แต่นี่มันร้านฉัน ฉันก็ต้องเป็นคนตั้งราคาสิ ทำไม หรือจะต้องให้คนนอกอย่างคุณเป็นคนตั้งราคาให้งั้นเหรอ
ตามสัญญาค่ะ เออพี่คะ
สวัสดีครับทานอะไรดีครับ
คือว่าพอดีฉันทำกระเป๋าตังค์ตกหายอะค่ะ แล้วฉันก็ไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาท ค่ารถกลับบ้านก็ยังไม่มีเลยอะ เออ แล้วฉันก็ไม่ได้กินข้าวมา2 วันแล้วอะค่ะ พี่พอจะให้ฉันกินข้าวสักจานได้ไหมคะ
เฮ้ยสมัยเนี่ยพวกมิจฉาชีพนี่มันเยอะจริงๆเลยเนาะ นี่ ถ้าจะมาหลอกกินฟรีอะนะช่วยหาเหตุผลที่มันดีกว่านี้ได้ไหม
เดี๋ยวสิโจ๊ก นายไปทำข้าวมาให้เขาจานหนึ่งสิ
แต่ว่าเจ้านายครับเขาอาจจะเป็นมิจฉาชีพมาหลอกกินฟรีก็ได้นะครับ
เอาน่า นายไปทำมาเถอะ
ครับ อันนี้รีบกินซะ
เงิน2,000เนี่ย เอาไว้เป็นค่ารถกลับบ้านนะ
เออแต่ว่า ชีวิตคนเราเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะคะ ทุกวันเนี้ยแค่ตัวฉันเองอะยังดูแลไม่ได้เลยอะค่ะ ฉันไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร อยู่ไปก็ไม่มีความหมาย
ไม่ว่าใครก็ต้องเคยลำบากเคยผิดหวังกันทั้งนั้นแหละ ก็เพราะว่าเคยผิดหวังไง คนเราถึงได้มีความหวังอะ ชีวิตอยู่ได้ด้วยความหวังนะ ชีวิตคนเราเนี่ยก็เหมือนข้าวจานนี้เนี่ยแหละ ต้องกินตอนที่มันยังร้อน เวลาเจออุปสรรคก็ต้องพุ่งชนกับมัน แล้วข้าวจะอร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่เราใช้หรอกนะ ชีวิตคนเราก็เหมือนกัน จะดีหรือไม่ดีอ่ะ มันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเราพร้อมจะสู้กับมันมากแค่ไหน และการที่เราได้เจอกันวันนี้มันก็คือพรหมลิขิต ฉันเชื่อนะว่าสักวันหนึ่งอ่ะ เธอจะต้องประสบความสำเร็จแน่นอน
เจ้านายครับ อย่าหาว่าผมอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะครับ เจ้านายยอมให้มันหลอกกินข้าวฟรีไปจานหนึ่งแล้วอ่ะนี่เจ้านายจะยอมให้มันหลอกเอาเงินไปอีก2,000เหรอครับ
ตอนที่นายทำข้าวจานเนี้ย นายเองก็ไม่ได้ปรุงรสอะไรนี่ นี่นายไม่เข้าใจจริงๆเหรอ ว่าทำไมเขาถึงกินข้าวจนหมดอะ